สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซี คลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูขอย้ำนะครับว่าเป็นพลังดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนาธนูเท่านั้นนะครับเป็นดวงในเดือนพฤศจิกายนนี้เกี่ยวกับการเงิน การงานความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับไม่ได้เป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดก็ขอให้ชาวลัคนาธนูที่เข้ามารับชมรับฟังนั้น ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่อ่านออกมานั้นก็ขอให้เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาเกิดขึ้นจริงสร้างความมั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนและขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวลัคนาธนูนะครับในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 นี้นะครับสถานการณ์การงานการเงินความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปในแนวทางใดนะครับ The World ขออนุญาตปิดนะครับ เดี๋ยวจะถูก จำกัดด้วยอายุผู้ชมนะครับซึ่งโดนมาบ่อยเกี่ยวกับไพ่ The World นะครับ ก็เป็นช่วง เดือนที่ชาวลัคนาธนูนะครับจะประสบกับความสำเร็จในทิศทางที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับจะทำให้ท่านมีความเติบโตในทุกสาขาอาชีพนะครับในทุก ระดับตำแหน่งที่มีความเติบโตหรือในธุรกิจส่วนตัวอะไรต่างๆนะครับที่จะมีการขยายตัวกว้างขวางได้รับการส่งเสริมสนับสนุนในทิศทางที่ดีผลผลิตทางด้านเกษตรกรรมก็ได้รับผลตอบรับในทิศทางที่ดีที่มีโอกาสนะครับส่งออกนอกในทิศทางที่เจริญเติบโตรุ่งเรืองหรือธุรกิจต่างๆมีการขยายตัวกว้างขวางที่จะทำให้โลกทั้งใบนี้คือผลประโยชน์ที่ท่านจะเก็บเกี่ยวในความสำเร็จและก็ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เข้ามาให้กับ ชาวลัคนาธนูนั่นเองนะครับมาเปิดไพ่ต่อไปนะครับ Justice นะครับ สิ่งที่คู่ควรที่เหมาะสมนะครับที่จะเข้ามาเติมความสมดุลอย่างยุติธรรมในเรื่องของผลประโยชน์ทรัพย์สินเงินทองนะครับที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์อย่างคู่ควร คุ้มค่าเหมาะสมกับความรู้ความสามารถนะครับก็เรียกว่า บริหารจัดการลงทุนลงแรงไปแล้วก็จะได้รับผลตอบรับเข้ามากับผลประโยชน์อย่างสมน้ำสมเนื้อสม ความเป็นจริงที่จะได้รับความถูกต้องยุติธรรมเข้ามานั่นเองนะครับสังคมเปิดโอกาสให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับให้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาเหลือกินเหลือใช้ ให้สู่ ความเป็นเสถียรมั่นคงทางความสำเร็จที่กอบโกยผลประโยชน์แล้วก็เก็บออม รอมริบไว้เมื่อเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เป็นผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับไม่มีความขาดแคลนในเรื่องของต่างทรัพย์สินเงินทองนะครับที่จะมีพร้อมบริบูรณ์ที่มารักษาสมดุลความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นทั้งผู้ที่เป็นชาวลัคนาธนูเองและก็บุคคลในครอบครัวของท่านนะครับที่จะได้รับผลประโยชน์ ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับและก็ได้รับโอกาสใหม่ๆในช่วง เดือนพฤศจิกายนนี้กับโครงการสำคัญสำคัญหรืออาจจะได้ บุคลากรที่เข้ามาเป็นพลังสนับสนุนที่มีคุณค่ามากมายนะครับที่สร้างโอกาสความเจริญเติบโตรุ่งเรืองถ้าว่าใครที่มีการรับบุคลากรอะไรใหม่เข้ามานะครับก็จะได้ผู้ที่มาเป็นพลังที่มีคุณค่า ในการที่จะสร้างทรัพย์สินให้ท่านได้พบนะครับกับสิ่งมีประโยชน์เข้ามาเกื้อกูลอะไรที่เป็นอดีตเป็นศัตรูให้กับท่านก่อนหน้านี้กับสถานการณ์นั้นจะมีการจบสิ้นลง นะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงสภาวะไปสู่ของการเดินหน้าเติบโตด้วยความถูกต้องยุติธรรมอย่างคู่ควรที่ท่านจะได้รับไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบไม่ถูกคดโกงไม่ถูก เบียดเบียนในสภาวะต่างๆนะครับที่จะทำให้ท่านเดินหน้าสดใสนะครับ การก้าวไปสู่ของการเจริญเติบโตบางท่านอาจมีสถานการณ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับ การงานธุรกิจที่อาจจะมา จากการเกี่ยวข้องกับคู่รักคู่ครองก็ได้นะครับที่อาจจะต้องโยกย้ายที่อยู่ภูมิลำเนาอะไรต่างๆอาจจะไปใช้ชีวิตคู่กับคู่รักคู่ครองก็ได้นะครับที่มีการเปลี่ยนสถานะซึ่งบางทีบางคนก็มีการจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นหรือมีการแต่งงานใช้ชีวิตคู่นะครับจึงจำเป็นต้องเดินทางไปใช้ชีวิต ร่วมกับคู่รักคู่ครองที่จะ สู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีที่เติบโตรุ่งเรืองมากกว่าที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ในสถานการณ์ในต่างถิ่นแดนไกลนะครับอันนี้ท่านต้องระมัดระวังด้วยนะครับในการที่จะทำธุรกิจใดๆก็ตามนะครับที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลจากต่างประเทศอะไรก็ตามนะครับโดยเฉพาะ ในเรื่องที่ไม่มีความชัดเจนนะครับก็ควรที่จะ ปรึกษาหารือกับผู้ที่ไว้วางใจได้ถ้าว่าท่านจะดำเนินการอะไรใหม่ๆนะครับอันนี้ก็ต้อง เรียนรู้จากประสบการณ์ทั้งประสบการณ์ของผู้อื่นและก็ของตนเองนะครับก็จะทำให้ท่านได้รับกับสิ่งดีๆเข้ามาเติมเต็มที่ดีมากกว่าเดิม ที่ผ่านมานะครับ10ถ้วยจะทำให้ท่าน ได้รับความสำเร็จ ที่จะสร้างความเพียบพร้อมในความอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ความรักความสามัคคีอะไรเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าสถานการณ์ต่างๆจะยุ่งยากมากน้อยหรือจะหนักหน่วงเท่าใดนะครับท่านก็ไม่หวั่นไหวพร้อมที่จะ ทุ่มเทนะครับให้เกิดความสมดุลให้เกิดความคล่องตัวในการที่จะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นนะครับที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างต่อเนื่อง ลาภผลจะเข้ามาดังที่ท่านคิดท่านหวังดังปรารถนานะครับความใฝ่ฝันอยากจะสำเร็จอะไรก็ตามจะเข้ามาเติมเต็ม ให้สมหวังดังที่ใฝ่ฝันนะครับไม่ว่าจะเป็นจากความสำเร็จเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากความสำเร็จในเรื่องการงานธุรกิจหรือบางท่านนะครับที่อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงดวงเข้ามาเติมเต็มทางทรัพย์สินเงินทองนะครับเพราะว่าจัสติกขึ้นมาในเรื่องของเกี่ยวกับเงินทองทรัพย์สินนะครับที่จะมีความมั่งคั่งที่ได้มาจากเรียกว่าถูกต้องยุติธรรมถ้ามีการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอะไรท่านก็ตัดสินใจออกมาในสิ่งที่ถูกต้องที่จะรับโอกาสนะครับที่จะมาเฉลิมฉลองความสำเร็จได้สมหวังสมปรารถนามาเติมความสุขให้ท่านมีความแข็งแรงแข็งแกร่ง ในเส้นทางที่ปลอดภัยนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับของผู้ที่เป็นชาวลัคนาธนูนะครับที่ไพ่ใบแรกไพ่ใหญ่ด้วยเดอะเวอร์นะครับถึงบ่งบอกถึงโลกทั้งใบนี้นะครับไม่มีอะไรที่จะส่งผลเสียหายให้กับท่านนะครับมีแต่เติมเต็มในความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์เข้ามาอย่างคู่ควรอย่างยุติธรรมอย่างถูกต้องนะครับที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้รับความเมตตาเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่แม้กระทั่งคนในครอบครัวก็ตามนะครับมาเป็นแนวคิดมาเพื่อ เป็นข้อคิดให้แนวการช่วยเหลือเกื้อกูลในทิศทางที่ดีสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆนะครับบางท่านก็จะได้เปิด โครงการอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะมีทั้งรับบุคลากรมีทั้งหุ้นส่วนเข้ามาสนับสนุนนะครับเป็น ชิ้นโบแดงของการงานธุรกิจของท่านที่จะสร้างผลประโยชน์ที่สู่ความเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าที่ผ่านมานะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาไม่ว่าจะเป็นอริศัตรูหรืออุปสรรคใดๆก็ตามที่สร้างความยุ่งยากให้กับท่านจะมีสถานการณ์ของการจบสิ้นลงด้วยความปลอดภัยและก็เปลี่ยนแปลงไปสู่สถานการณ์ของความถูกต้องยุติธรรมอย่างคู่ควรที่จะเข้ามาส่งเสริมให้ท่านได้รับความสำเร็จสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูสมดังใฝ่ฝันปรารถนานะครับที่จะทำให้ท่านดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาอย่างคล่องตัวตลอดทั้งเดือนนะครับ และที่นอกเหนือจากความสำเร็จแล้วก็อย่างที่กล่าวนะครับท่านจะมีโอกาสในเรื่องของการถูกหวยถูกรางวัลอะไรนะครับที่อาจจะมีเข้ามาโชคลาภจากลอตเตอรี่อะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าตั้งชัสติกแล้วก็1เหรียญก็ขึ้นมานะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะเข้ามาเติมเต็มทางการเงินให้ท่านสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟู นะครับทั้งความสำเร็จในการงานในธุรกิจแล้วก็ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับหรืออะไรที่เป็นเส้นทางการเงินนะครับที่อาจจะเกี่ยวข้องกับต่างกฎหมายต่างคดี อะไรต่างๆที่จะได้รับผลตอบแทนเข้ามานั้นท่านก็จะได้รับชัยชนะเข้ามานะครับให้ท่านได้รับผลประโยชน์เข้ามาให้ท่านเพิ่มพูน เก็บออมสะสมมากยิ่งขึ้นในทางการเงินที่จะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ อย่างปลอดภัยต่อไปนะครับในเรื่องรายจ่ายอะไรก็ไม่ได้ส่งผล ใน ทิศทางที่ให้เกิดความเสียหายนะครับเพราะว่าท่านจะเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับจะมาเป็นแนวคิดมาเป็นจุด ข้อคิดในการที่จะป้องกันเยียวยาแก้ไขนะครับที่จะมีรู้จักคุณค่าทางการเงินของท่านให้มีความปลอดภัย มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งบางทีที่เรียนรู้จากการจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆที่ทำให้การเงินของท่านล้มเหลวโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในถิ่นแดนไกลนะครับบางทีที่ผ่านมาชาว ลัคนาธนูอาจจะมีการใช้จ่ายกับสถานการณ์สั่งซื้อสินค้าอะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางการเงินที่ออกไปใน ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศซึ่งอาจจะได้มาไม่คุ้มค่าเงินอะไรต่างๆนะครับท่านก็จะมีความระมัดระวัง มากยิ่งขึ้นอาจจะมีการจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็อาจจะมีการปรึกษากับคนในครอบครัวนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ หรือจะทำอะไรเพราะบางทีอาจจะมีหลายสถานการณ์นะครับที่เข้ามาเย้ายวนเชิญชวน ให้ท่านอยากจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงทางการเงินนะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะ ใช้ดุลยพินิจตัดสินใจแล้วก็ถ้าว่าตัดสินใจยากนะครับท่านก็อาจจะเรียกว่าปรึกษากับคนที่ไว้ใจได้ผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวนะครับเพื่อ วางเส้นทางทางการเงินของท่านให้มีความปลอดภัยให้มีความมั่นคงนั่นเองนะครับมาเปิดเสริม3ใบกับการเงินนะครับท่านจะก้าวสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูทางการเงินนะครับถ้าว่าใครที่ผ่านมาทางการเงินของท่าน ไม่เติมเต็มไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่หรือชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับก็จะทำให้ท่านก้าวไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ในเส้นทางการเงินนะครับมีแรงดึงดูดพลังดึงดูดเข้ามาตั้งการเงินมาเติมเต็ม นะครับใครที่มีสภาวะคลุมเครือทางการเงินไม่ค่อยสดชื่นสักเท่าไหร่นะครับท่านจะมีแรงดึงดูดเข้ามาจากความสำเร็จจากความรู้ของท่านที่จะพลิกสถานการณ์ทางการเงินหรือได้รับเงินอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับที่มาส่งเสริมบางทีก็ท่านได้ถูก ต้องตาต้องใจของผู้อื่นนะครับที่เป็นเสน่หากับผู้อื่นก็อาจจะมีเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลได้ด้วยนะครับและก็ท่านอาจจะพบกับแนวทางใหม่ๆการสร้างเงินสร้างโอกาสอะไรที่ท่านรอคอยรับรอด้วยความหวังก็มีโอกาสนะครับอย่างรอในเรื่องของการที่จะมีโชคมีลาภในการเสี่ยงดวงนะครับก็จะทำให้ท่านพบกับความสดใส เข้ามาเติมเต็มแรงดึงดูดเข้ามาให้ท่านสมหวังสมปรารถนานะครับหรือท่านพบกับแนวทางใหม่ๆในการที่จะสร้างโอกาสของการสร้างรายได้รายรับเข้ามานะครับในเส้นทางการเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็ทำให้เส้นทางการเงินของใครที่มีปัญหานั้นก็จะก้าวไปสู่ของความสดใสนะครับใครที่มั่นคงอยู่แล้วก็พลังทางการเงินนั้นก็มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องก้าวรุ่งเรืองไม่หยุดยั้งนะครับที่มีทั้งความมั่นคงเดิมแล้วก็ทั้งเส้นทางใหม่ๆที่ท่านได้พบกับการสร้างการเงินให้หลั่งไหลเข้ามานะครับ ก็เป็นโอกาสดีๆที่เกิดจาก การเงินรายได้จากความสำเร็จในการงานธุรกิจแล้วก็จากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรือรอคอยอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมายทางการเงินนะครับก็เข้ามาเติมเต็มมาดูในเรื่องของความรักนะครับ คนโสด อาจจะมีสถานการณ์ของการพบรักเข้ามาได้ถ้าว่าพบรักเข้ามาในช่วงนี้นะครับก็มาจากสถานการณ์การเดินทางหรือทางโลกโซเชียลนะครับโลกสื่อสารออนไลน์แต่ก็ระมัดระวังนะครับความรักที่เข้ามานั้น โดยเฉพาะรักที่เข้ามารวดเร็วนะครับอาจจะมีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นของคนโสดนะครับที่มีความไม่ชัดเจนและก็อาจจะสร้างความวิตกกังวลในความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้นะครับในช่วง เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าทั้งไพ่ที่เปิดออกมาสำหรับแรกนะครับ7ดาบก็ขอไปครับ6ดาบก็ขึ้นมาในเรือนของคู่รักคู่ครองนะครับซึ่งอาจจะเป็นรักที่มีอุปสรรคปัญหาที่ต้องพิจารณานะครับถ้าว่าใครเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้น ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งบางที เป็นรักที่มีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นไปเจอกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วก็ได้นะครับหรือท่านตกเป็นตัวเลือกผู้หนึ่งผู้ของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับหรือบางทีเป็นรักที่เข้ามาแล้วแต่ไม่เกิดความกังวลจากบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริมไม่เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับอาจจะเป็นรักที่ต้องใช้ความพยายามพอสมควรถ้าว่าใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับหรือใครไม่เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นก็อาจจะด้วยสถานการณ์ที่บางทีท่านนั้น มีความหวาดกลัวคิดกังวลนะครับในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ซึ่งอาจจะมีข่าวอะไรก็มาบ่อยๆมากมายนะครับในสภาวะใน อุปสรรคปัญหาของความรักความสัมพันธ์ในสังคมปัจจุบันนี้นะครับที่มีเห็นอะไรที่มันไม่ชัดเจนเรื่องมีนอกมีในในความสัมพันธ์มีปัญหาอะไรต่างๆที่เข้ามาให้มีการ อารมณ์เสียทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันก็เลยบางทีก็หวาดกลัวบ้างนะครับไม่แน่ใจในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับจึง ขออยู่แบบโสดๆเสียดีกว่าจึงไม่เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้น นะครับของคนโสด ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ คู่รักคู่สัมพันธ์แม้จะมีสถานการณ์ใดๆเข้ามา นะครับ ที่ทำให้มีความหวาดระแวงในความรักความสัมพันธ์หรือความกังวลในความรักความสัมพันธ์นะครับที่จะทำให้มีการหงุดหงิดอะไรเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ทำให้หวั่นไหวในความรักความสัมพันธ์นั้นท่านจะใช้เส้นสัมผัสในการที่จะปรับปรุงในการที่จะดึงดูดพลังงานบวกๆเข้ามาเติมเต็มมาช่วยเคลียร์คลายมาช่วยคลี่คลายในสภาวะปัญหาความรักความสัมพันธ์มาช่วยเยียวยานะครับในอุปสรรคปัญหาต่างๆที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลอย่างถูกต้องยุติธรรมนะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการเติมเต็มให้มีความสุขอาจจะเติมอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับเพื่อจบปัญหาต่างๆนะครับกับสิ่งที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันมาเติมเต็มเพื่อปรับสมดุลในความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลให้มีความปลอดภัยที่จะเดินหน้าเติบโตเคียงคู่กันต่อไปนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับ ที่เป็นพลังดวงของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็ขอให้เจ้าลัคนาธนูทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้น มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงนะครับมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ